ว่ากันว่าที่นี่คือองค์กรแห่งความสุข จะเป็นยังไง สุขจริงหรือไม่ ต้องสอบถามจากผู้บริหารกันดูหน่อยครับ
ก็คงจะใช่มั้งคะ แต่ว่าถามพนักงานดีกว่าค่ะ
คงจะจริงอย่างที่คุณบี ผู้บริหารของแม่น้ำว่าไว้นะครับ องค์กรแห่งความสุขเป็นการสร้างสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน ซึ่งเป็นเรื่องของทุกๆคน งั้นคงต้องถามจากตัวพนักงานเองเลยดีกว่า ว่ารู้สึกยังไงกัน
ก็มีความสุขมาก
มีครับ มีความสุขมาก
มันสบายใจแล้วมันมีความรู้สึกว่า มันดี
บอกไม่ถูกเลยครับ <laughs> แต่ก็มีความสุขครับ
ผมมีความสุขที่ได้ร่วมงานกับบริษัท
ก็มีความสุขในเรื่องของมิตรภาพ
พี่น้องครอบครัวดีครับ
ผู้บริหารให้ให้เกียรติพนักงาน
แม่น้ำให้โอกาสให้เราได้แสดงความสามารถนะคะ
มีความรู้สึกก็เหมือนสถานที่ท่องเที่ยว <laughs> พอเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกมีความสุข มีความสุขที่ได้เดินทางมาที่นี่
จากการสอบถามพนักงานแต่ละคนต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่นี่เป็นสถานที่ที่ทำให้พวกเขา happy happy และ happy สุดๆครับ คงต้องตามไปดูกันแล้วแหละครับว่าความสุขของแต่ละคนที่ว่านั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง คนแรกพี่ดำหญิงเก่งที่ทำงานที่นี่มากว่า ยี่สิบ ปี ทุกๆวันในการทำงานของพี่ดำคือทุกๆวันของความสุขครับ
ที่อยู่ที่นี่ได้ก็คือผู้บริหารเป็นกับเองกับลูกน้องอะค่ะ ขนาดเราพี่มาอยู่ที่นี่ครั้งแรกพี่ก็เป็นพนักงานธรรมดา อยู่ที่แผนกเพลาหนึ่งขัดเพลา แต่เวลาเราเสนออะไรไป เขารับฟังเขาเอาความคิดของเราไปฟังก่อนก่อนที่เขาจะตัดสินใจ อันนี้ก็ถือว่าเขาให้เกียรติเรา พอมาเป็นหัวหน้าตรงนี้เราก็เราก็ผูกพันกับเด็กที่อยู่กับเรา เราก็รักเหมือนลูกอะค่ะ buddy ใคร buddy มันเชิญ buddy เลยครับ เช้าตอน Morning Talk เราก็จะให้เขาจับมือกันคู่ buddy ทำสมาธิจะหลับตาหรือลืมตาก็ได้ ก็ให้เขาขอโทษขอบคุณเมื่อวานเป็นยังไงหรือในงานเป็นยังไงบ้าง คุณห่วงใยกันแบบไหนก็จะให้เขาคุยกันตอนนั้น เราใช้ตรงนี้แบบเป็นสื่อรักกันให้เป็นแบบครอบครัว บอกทุกครั้งว่าเราคือครอบครัว packing ทุกคนคือลูก นั่นหมายถึงว่าถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดี ความสามัคคีเราก็ต้องดี ถ้าเรามีความสามัคคีดีงานเราก็ออกดีหนึ่งสองสาม
จากพี่ดำมารู้จักกับพี่วสันต์คนนี้ครับ ที่นับว่าเป็นพนักงานตัวอย่างที่ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่อยากมีอยากได้เกินกำลัง วางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบระมัดระวัง และมีความพอเพียง บวกกับการที่องค์กรสนับสนุนให้พนักงานใส่ใจเรื่องการออม ผ่านกิจกรรมและกองทุนต่างๆ จึงยิ่งส่งผลให้การงานและการเงินมั่นคงมากยิ่งขึ้น
แต่ความสุขที่เราได้มาบางคนอาจว่าต้องซื้อด้วยเงิน มันไม่จำเป็นหรอกครับ บางทีแค่เราเห็นเราได้ยินเรารู้จักเราก็มีความสุขแล้วขึ้นอยู่ที่เราจะเลือกยังไง เรารู้จักพอเพียงเหมือนในหลวงท่านว่านะครับ ความพอดีอยู่ที่ไหน ถ้าเรารู้จักพอมันก็จะดีเอง มันง่ายๆแค่นั้น ถ้าเราพอเราก็มีความสุข
ความมั่นคงด้านการเงินและการงานน่าจะเป็นพื้นฐานสำคัญในจุดเริ่มต้นของความสุข มากกว่านั้นการได้ทำในสิ่งที่ตนรัก ถนัดเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ก็ก่อให้เกิดความสุขได้เช่นกัน แม่น้ำสแตนเลสไวร์ก็เปิดโอกาสให้พนักงานทุกคนได้แสดงออกถึงศักยภาพของแต่ละคนได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬา ซึ่งนับว่าเป็นการส่งเสริมให้พนักงานเห็นความสำคัญด้านสุขภาพ หนึ่งในนักกีฬาที่หันเหมาใส่ใจการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ คือพี่จิ๋มผู้จัดการฝ่ายบัญชีที่เมื่อก่อนมีอาการเป็นหวัดเรื้อรัง แต่หลังจากเริ่มวิ่งระยะไกลอย่างจริงจัง ก็พบว่านี่คือยาขนานเอกที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงได้ โดยไม่ต้องพึ่งโรงพยาบาล
บริษัทก็ยังส่งเสริมเรื่องการออกกำลังกาย ตั้งแต่วิ่งมาก็คืออาการป่วยแบบที่เคยเป็นแบบบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็หายไป พอเราไม่มีไม่มีความกังวลกับเรื่องสุขภาพอะค่ะ เราก็จะมีความสุขกับการทำงาน
ไม่เพียงชมรมกีฬาชนิดต่างๆ ที่นี่ยังมีชมรมดนตรีที่ได้สร้างความสนุกสนานให้กับเพื่อนพนักงานในโอกาสสำคัญสำคัญของบริษัท และยังเป็นจิตอาสาสร้างสีสันให้กิจกรรมที่เป็นสาธารณกุศล เช่นงานวันเด็กหรืองานของชุมชนในพื้นที่ใกล้ๆโรงงานอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น บริษัทแห่งนี้ยังได้เปิดพื้นที่สีเขียวให้ทุกคนสามารถมาเก็บเกี่ยวความสุขได้อย่างเท่าเทียม อย่างพี่บุญตา หนึ่งในสมาชิกชมรมพัฒนาอาชีพเกษตร ที่ใช้เวลาว่างจากการทำงาน มาพลิกฟื้นผืนดินรอบๆโรงงาน ให้กลายเป็นพื้นที่อาหาร ซึ่งนับว่าเป็นเครื่องมือชั้นดีในการสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน
ปลูกให้พนักงานกินสองร้อยแปดสิบคน ใครจะมาเอาขอ ใครจะมาอยากได้อะไรมาบอก ไม่ไม่ได้ซื้อได้นะครับ ที่นี่ขอกันได้เลย สามารถที่จะเก็บอะไรได้เลย มันมีสังคมใหม่เกิดขึ้นมาแคร์กัน ให้คนแบ่งปันกัน เราทำงานอยู่คนละแผนกก็ไม่เป็นไร ความขัดแย้งมันก็จะน้อยลง ทีมงานก็จะเป็นทำงานเป็นทีมขึ้น
และพี่โกวิทที่ก่อนหน้านี้ใช้เวลาที่เหลือจากการทำงานไปกับการสังสรรค์ที่สิ้นเปลืองและเสียสุขภาพ นับตั้งแต่ที่เข้ามาเป็นสมาชิกชมรม ชีวิตของพี่โกวิทก็เหมือนได้พบเจอกับเส้นทางสายใหม่
แต่ก่อนก็เลิกงานก็จะมีสังสรรค์กันบ้างครับกับเพื่อนๆค่าใช้จ่ายก็ติดลบแต่ตอนนี้ก็ตกเย็นเลิกงานก็ผมก็ต้องมาดูแลกบดูแลปลาดุก ความคิดก็ก็เปลี่ยนไปครับผมก็ต้องเออผมจะเลี้ยงกบยังไงให้ให้โตผมก็ต้องคิดกลับไปผมจะดูแลเขายังไงต่างจากเดิมที่เออเย็นนี้ไปไหนดีเที่ยวที่ไหนดีตั้งวงที่ไหนดี อันนี้ถ้าผมตั้งใจว่าผมจะทำอย่างนี้ ผมต้องทำให้ได้ ไม่อยากมองกลับไปแล้วครับ <laughs> มาใช้ชีวิตแบบนี้ดีกว่าครับให้มีคุณค่ากับตัวเองกับสังคมเก็บผักให้เพื่อนพนักงานด้วยกันมีกบให้เพื่อนพนักงานด้วยกันทานแล้วจะมีมีกำลังใจที่ทำต่อ
ได้ฟังเรื่องราวของแต่ละคนแล้ว คงจะไม่ต้องสรุปอะไรให้มากความ ว่าที่นี่เป็นองค์กรแห่งความสุขจริงหรือเปล่า เพราะที่ทำงานแห่งนี้ได้เปิดให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขทุกตารางนิ้ว พนักงานคือคนในครอบครัว ครอบครัวที่มีชีวิตอยู่ร่วมกัน อย่างอยู่เย็นเป็นสุขครับ
คือเราเราแค่ว่าปล่อยเปิดโอกาสให้เขาทำเถอะไม่ต้องไปกระตุ้นอะไรหรอกเดี๋ยวเขาหาทางของเขาแล้วเขาไปต่อของเขาได้เองแล้วก็สุดท้ายสิ่งที่ได้กลับมาให้กับพนักงานเนี่ยพี่ว่ามันมันมันยิ่งใหญ่อะลูกน้องเขารู้สึก ดีมากกว่าที่เราที่เราคิดซะอีกนะ
ตามปกติแล้วคนจะชอบพูดว่าโรงงานเป็นเป็นบ้านหลังที่สองใช่ไหมแต่ผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นหลังที่หนึ่งไปแล้ว
บ้านนี้ก็เหมือนบ้านเรา เรามาทุกวันเราทำทุกวันมันผูกพันนะคะ
มีความตั้งใจอะที่จะทำงานให้บริษัท อย่างเต็มที่ครับ
ถ้าสมมติตัวเราอย่างทำอย่างเดียวแต่องค์กรไม่สนับสนุนเนี้ยมันก็ยังทำไม่ได้ต่อเนื่องหรือว่าถ้าองค์กรให้อย่างเดียวแต่เราไม่มีใจหรือว่าไม่มีใครให้ความร่วมมืออย่างเงี้ยมันก็ไปด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้อะไรยั่งยืนมันต้อง ร่วมกันนะคะทั้งทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวองค์กรด้วย